สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Legend Sport นะครับหรือว่ากีฬาในตำนานในวันนี้ สำหรับฟุตบอลยุโรปนะครับก็เริ่มกลับมาเตะกันแล้วนะครับโดยเฉพาะอาร์เซนอลนะครับโดยทางสื่อเมืองผู้ดีนะครับเปิดเผยวิดีโอการฝึกซ้อมของนักเตะอาร์เซนอลนะครับที่กลับมาฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการแล้ว และแต่ละคนนะครับปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดทั้งแยกกันซ้อมนะครับและก็รักษาระยะห่างอย่างเหมาะสมโดยเดลี่เมลนะครับสื่อดังในอังกฤษนะครับเปิดเผยภาพและวิดีโอของเหล่านักเตะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเมื่อวานอาร์เซนอลก็ได้ลงฝึกซ้อมที่ลอนดอนโคนี่สนามฝึกซ้อมประจำสโมสรเป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับหลังจาก สี่สิบเจ็ด วันที่นักเตะเดอะกันเนอร์นะครับต้องอยู่ห่างจากการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแข้งอาร์เซนอลได้รับอนุญาตให้กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วโดยภาพมุมสูงสุดจากเฮลิคอปเตอร์นะครับแสดงให้เห็นว่าทุกๆคนนะครับต้องแยกกันซ้อมและมีการรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัดจากวิดีโอจะได้เห็นว่ามีนักเตะห้ารายนะครับได้รับอนุญาตให้ลงฝึกซ้อมในสนามเพื่อจะได้เว้นระยะห่างที่เหมาะสมส่วนลูกบอลนะครับแล้วก็กรวยและอุปกรณ์ฝึกซ้อมถูกกระจายออกไปตามสนามขณะที่นักเตะหนึ่งคนครับทำการฝึกซ้อมวิ่งดริลสำหรับการกลับมาฝึกซ้อมนะครับแม้เป็นไปได้โดยความสมัครใจแต่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งผู้เล่นชุดใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะครับน่าจะเป็นกลุ่มที่ผู้เล่นที่จะได้สิทธิพิเศษก่อนใครนะครับโดยผู้เล่นจะเดินทางคนเดียวไปยังพื้นที่ฝึกซ้อมกลุ่มละ ห้า คนนะครับและฝึกซ้อมแยกอีก หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันภายใต้การควบคุมของโค้ชฟิตเนสนะครับและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของสโมสร เอาละครับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะ exciting นะครับเพราะว่าอลองโซอดีตนักเตะ liverpool นะครับกับเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นนะครับอาจจะมาช่วยงานเป๊ปคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ลุยซีซั่นหน้านะครับต้องบอกว่าหงแดงจะว่ายังไงนะครับ เราอาจจะได้เห็นชาบี้อลองโซตำนานแข้ง liverpool comeback สู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับเพราะล่าสุดก็มีข่าวว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากจะได้เจ้าตัวนะครับมาเป็นมือขวาคนใหม่โดยเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาดึงชาบี้อลองโซอดีตยอดกองกลางของ liverpool นะครับมาเป็นผู้ช่วยกุนซือสำหรับการสู้ศึกในฤดูกาลหน้าตามรายงานจากโกสื่อลูกหนังชื่อดังของโลกเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับกำลังมองหามือขวาที่รู้ใจหลังจากมิเกลอาร์เตต้านะครับที่ช่วยกันพาทีมนะครับคว้าแชมป์หลายรายการเลยทีเดียวตัดสินใจอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับไปเป็นกุนซืออาร์เซนอลเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับล่าสุดนะครับสื่อโกรายงานว่ายอดกุนซือชาวสเปนิชวัย สี่สิบเก้า ปีได้มองอลองโซซึ่งปัจจุบันคุมทีมเรอัลโซเซียดาดเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับโดยที่ผ่านมานะครับอลองโซเคยกล่าวยกย่องกวาร์ดิโอลาว่าเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ตนเคยร่วมงานด้วยนะครับก็แน่นอนนะครับอลองโซเคยร่วมงานกับกวาร์ดิโอลาครับสมัยค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนครับน่าจะคุยกันได้นะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าชาบี้อลองโซจะมาไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่แกชาบี้อลองโซนะครับเคยเป็นนักเตะอดีต liverpool นะครับถ้าเกิดย้ายไปเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมืองคู่กัดของ liverpool อยู่แล้ว ซึ่งเขาก็เคยลุยศึกแดงเดือดอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับแฟนผีจะไปทุบตีชาบี้อลองโซไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับฤดูกาลหน้า สุดท้ายนะครับแฟนหงส์ต้องทำใจนะครับเกี่ยวกับแผนขยายแอนฟิลด์โดยแอนดี้ฮิลนะครับผู้บริหารสูงสุดทางด้านการเงินของสโมสร liverpool ยอมรับว่าการขยายสนามแอนฟิลด์ฝั่งแอนฟิลด์โรดจำเป็นต้องล่าช้าออกไปอีกนะครับเนื่องจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ตามแผนงานเดิมนะครับหงแดงตั้งใจที่จะเริ่มโปรแกรมการทำงานในการขยายสนามให้ได้มากกว่า หกหมื่น ที่นั่งในเดือนธันวาคมนี้นะครับด้วยการขยายฝั่งแอนฟิลด์โรดเพิ่มเป็น เจ็ดพัน ที่นั่งนะครับโดยต้องใช้งบประมาณราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทโดยแอนดี้ฮิลนะครับกล่าวว่าเราต้องพบกับความล่าช้าในการทำแผนงานที่วางเอาไว้เพราะผลกระทบจากการล็อกดาวน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีหลายเรื่องครับที่ท้าทายที่ต้องเผชิญในตอนนี้รวมทั้งด้านการก่อสร้างการจัดซื้อและภาครัฐเราจำเป็นต้องหยุดแผนงานเอาไว้ก่อนนะครับอย่างน้อย สิบสอง เดือนตามแผนงานการสร้างสำหรับอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดต้องใช้ระยะเวลา สิบแปด เดือนและจำเป็นต้องใช้เวลา สอง สัปดาห์เพื่อให้ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับนี่คือเหตุผลนะครับที่เราจำเป็นต้องหยุดโครงการเอาไว้ชั่วคราวอย่างน้อย สิบสอง เดือนดังนั้นนะครับเราน่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เราเข้าใจว่ามีหลายคนนะครับต้องผิดหวังกับเรื่องนี้แต่เป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือเรื่องสุขภาพและคุณภาพชีวิตสำหรับคนของเราสังคมท้องถิ่นและแฟนบอลในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับแอนดี้ฮิลได้กล่าวเอาไว้นะครับก็น่าเสียดายนะครับ liverpool กำลังเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่มาเจอโควิดมรณะนี้หยุดทั้งโลกนะครับไม่ได้หยุดทั้งทีม liverpool อย่างเดียวหงไฟไม่ติดเลยนะครับต้องบอกเลยและนี่คือ Legend Sport นะครับหรือว่ากีฬาในตำนานช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับแล้วก็จะมีลิงก์ให้มาร่วมสนุกมา talk มาคุยกันนะครับลองดูนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม